โป๊ะเปาะ
สวัสดีค่ะ
จะมาไง เจ็บมา
วันนี้มากินหญ้ากับผู้บ่าว ผู้บ่าวพลายวัด <laughs>
วัดเด็กวัดมาเฟีย ผู้บ่าวขาเลาะ
จะ จักปีเหรอ
จะแปดปีแล้วครับ
เออซ้ำกันตะมั่งกะละมังเป็นพี
เป็ด
อันนี้เดือนเดือนใดเหรอวัด
ตุลา
ตุลา
ตุลาเนี่ยแปดปีเต็มพอดีครับ
ตุลา อ่ากะละมังพฤษภามิถุนา
ทำกันเลย เออพฤษภาอันนี้ก็แปด
อ่า
แปดปีแล้วตัวสั่น
ปีคือกัน แปดปีคือกันนี่ก็ต้องแปดปี
แปดปี แปดแปดปีคือกัน เพราะว่าเห็น
ป้ามิถุนา
พฤษภาตุลา
อันนั้นเบาอยู่
แปดปี
โอ้ยเออพฤษภาเออพฤษภา
มาแล้วนะคะ ผู้บ่าวผู้สาว มาอยู่คู่กันแล้ว
ปีเขายังไงวะ
โลกนี้มันกลมตัวนี้
สร้างแม่ก็สร้างปูเนาะมันก็บ่คือกัน ก็สร้างแม่ก็สร้างปู มันคือกันบ่
ตกลงมันก็มันก็ดอเนาะ
โดเลยเปอร์เซ็นต์เลยครับโด
โอ้
แปดปีได้ครับในสร้างแปดปีแล้วปานนี้แล้วเคยผมมีงาน
แปดปีแล้วเนาะ เดี๋ยว
โดเลยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อันนี้ปีเดียวกันต่างกันแต่เดือนนะคะ
โอ้บ่นั่น
เย
สร้างหน่อยอ่ยู่วันหนุ่มหน่อยโอ้เห็นเขาแต่ว่าเขาน่ะ
ทำให้น้ำฝนกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้าง
แต่ว่าน่ะไม่ชอบกิน
มีเพื่อนนะคะ
ว่าถึกเลยนะ
มาทุกวันนะคะ
โอ้เด็กวัดมาทุกวันเลยครับเด็กวัดเด็กวัดเดินทุกวัน
พ่อ วัด เด็กวัดเดินทุกวันวะ <laughs>
ออกกำลังกาย
บาด
ว่าจะไปหาแป๊บซี่แป๊บซี่บ่เห็น
มันก็แซ่บเมื่อเนาะ กินน้ำกัน
ว่าจะไปลงน้ำลงน้ำบ่ได้ลงน้ำตัวเดียวเล่นแห้งแห้งบ่ลงเดี๋ยวให้แป๊บซี่ไปคนไล่ขึ้น ลงไปกับแป๊บซี่ให้แป๊บซี่ไล่ขึ้นแต่แป๊บซี่ไล่ขึ้นเออขึ้นเร็วนะแล่นขึ้นเลยแต่ว่าเออ แป๊บซี่เล่นน้ำอยู่เลยเวลาแป๊บซี่หันมาเห็นแต่ง่าเขาโอ้ย
ขี่ลงน้ำ
เออโอ้ยเคยขี่แล้วลง
โอ้ยมันคือแซ่บแท้น้ำผลมันคือแซ่บแท้
ลงดินแห้งนะ
ทำไมอร่อยจังเลยลูก อร่อยจังเลยโอ้โหดูนะ
แห้งแห้ง
เอ้ยอือหืออือหือดึงบ่ขาดกัน
อืม
<laughs> บ่มีเหลียวบ่มีแรง
ไงแล้ว โอ้ย
มาทางนี้ก็ได้ กินด้านนี้เลยนี่ ไป กินอันนี้เลยนี่ โอ้ยไม่อยากเห็นกะละมังนี่เลยอ่ะมัน มันสะเทือนใจ ไม่เอาลูกเอาไปชั่งกิโลได้แล้วตัวนี้ทำไมมันบุบ
มากินอย่างเงี้ยๆมากันกันเงี้ย
ถ้ามากินคู่มือยังสีมันก็แป้นเนาะ อ๋อดอกกุหลาบ
กินดีเลยสั่งสั่งผมมากินสั่งผมบ่เคยกินมาเลย กินดีสั่ง
ก็ยังว่าแหละถ้าว่าถ้ามีหมูจะได้กระแสบ เฮ้ยมันกะละมัง โชว์ตัวเองเอ้ย เย้ยโชว์ตัวเอง เอ้ย เอ้ย อย่าไปยั่วเขาหลายอีหล่ะ <laughs>
อืมกินดีๆพอกินพอกินได้กลับวัดไปนอนวัดพุ่นดอก บุญไล่ย่างกลับบ้าน สุดยอดเลย แห้งเลยแหละบัดนี้กลับบ้าน
อร่อยจังเลยแซ่บหลายแซ่บหลาย
เฝ้าเลยบัดนี้เฝ้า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  โอ้มันมักสร้างแม่โอ้
บาดมองแสบมันอยู่มองหนีตัวนี่
ว่ามันมักสร้างแม่บ่รุ่นเดียวกันนำบ่
อืมดู
นี่อนาคตตัวนี้ละ เห็นบ่คนลุกกันเลย เอ๊ะมันบ่แม่นดอกมันบ่ทันฮอดสิบเจ็ดอยู่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แต่เพิ่นขอเขาบอกอยู่ว่าเออแต่ว่ามันมันนั่นแหละแต่ว่ามีสร้างรุ่นน้อยนำกันเลย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ทำดีเลย ทำได้ดี อ้าว
มาลูกมา เจ๊ฝนเจ๊ฝนเจ๊ฝน วันนี้เจ๊ฝนมีผู้บ่าวมากินหญ้าด้วย รู้สึกอร่อยเป็นกรณีพิเศษเลยวันนี้ หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ <laughs> หัวใจเต้นตุบตับตุบตับหรือเปล่าฮะ ให้ละ อ้ายมองนี่แซบเด้ออ้ายเด้อ อย่าอย่าอย่า
อืมหาเรื่องมานี่มามาเบิ่งมันเฮาอย่าง ไปหาแป๊บซี่
อ่า ไปแล้วเขาจะไปแล้ว พลายวัด
หาตำรวจก่อนตำรวจเหตุการณ์
จะไปน้ำเขาบ่ล่ะ บ่อย่าไปล่ะ <laughs> อย่าไปอยู่วัดน้ำเขาติลูก บ่
ยังตามเลย จะเดินตามเขาแล้ว
จะเดินตามไม่ไปลูกไม่เอา เขาไป ลูกยังอาราธนาศีลบ่เป็นดอก <laughs> มานี่มานี่ <laughs> มาฝึกก่อน เขานอนวัดอยู่ได้อีหล่ะ มานี่มานี่ อร่อยจังเลย โอ้ยดอกกุหลาบบ้านน้องมังทำไมมันมันได้ฉวยจังเลยเนี่ย ดอกกุหลาบบ้านน้องมังสวยจังเลยค่ะ ดูดูดู อัน อันนี้เหลือง ชมพู ชมพูม่วงส้มแดง
อยู่เฉย
อ่ะ อ่ะ
อยู่เฉย
อ่ะ
ล็อกแรกล็อกแรก มาเก็บมาเก็บมามานี่มา
โอ้ยไม่เอาไม่อยากเห็น
อ่า
ไม่อยากเห็นกะละมังอ่ะ <laughs> ไม่อยากเห็นกะละมังกะละมังไม่สวยอ่ะ กะละมังไม่สวยคนสวย เออ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ